สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณหัวใจสีส้มค่ะจากคุณลุจา สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะคุณลาตรีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่กดคริสต์มาสให้เยอะแยะเลย นี่ให้ดอกกุหลาบด้วยขอบคุณค่ะ คืนนี้เป็นคืนที่หกเอ้ยที่ห้าโอ้ยแสบตา <laughs> วันนี้วันคริสต์มาสค่ะ ทุกคนรู้ไหมว่าแม่แต่งตัวยังไงใส่เสื้อสีแดง นุ่งเกงสีเขียวค่ะ นี่ <laughs> วันคริสต์มาส สุขสันต์วันคริสต์มาสนะจ๊ะ คืนนี้ไปดูลิเกกันต่อนะจ๊ะ เหลืออีกห้าคืน จ้ะ ขอบคุณของฝันนะจ๊ะ เหลืออีกห้าคืน ก็จะปีใหม่แล้วนะ ขอบคุณสำหรับเมื่อคืนนะคะ ขอบคุณที่มาร่วมฉลองเจ็ดเดือนด้วยกัน อ่า ขอบคุณเมื่อคืนต้นคริสต์มาสเคลื่อนที่ <laughs> ขอบคุณเมื่อคืนนะคะ ที่ เอ่อ คุณฮาน่า แก๊งคุณฮาน่าก็เอาส้มตำเอาอะไรมาเลี้ยง แล้วก็แก๊งท่านรักกฤษดาก็ขนมปังน้ำมาแจก แล้วก็แก๊งนู้นแก๊งนี้แก๊งนั้นหลายแก๊งค่ะ ที่มาร่วมฉลองกันเมื่อคืนสนุกมากนะคะ เป็นอะไรที่ประทับใจมา ซึ่งเราไปลิเกมาเนี่ยไม่ได้เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย ไฟเขียวไฟแดง <laughs> และหิ้วกระเป๋าสีส้มพอดีเลยแม่ สวัสดีจ้า ขอบคุณหัวใจสีส้มด้วยนะจ๊ะ อยู่มหาชัยทำแต่งาน อืม ไปเที่ยวหน้างานกันนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ไปเที่ยวหน้างานแล้วช่วยกันนั่งเก้าอี้ ก็ช่วยกันอุดหนุนเก้าอี้ ตัวแค่ห้าสิบบาท แล้วก็ยังช่วยกัน เอ่อ ร่วมใส่ขันพระป้านะคะ ก็คืนก็ได้สามพันกว่าบาท สี่พันอะไรเงี้ยนะ หลายๆคืนก็ได้หลายตังค์ เดี๋ยวเปิดพัดลมแป๊บนะ ก็ได้หลายตังค์ ก็สะสมนะคะ เหมือนเราร่วมกันหล่อพระช่วยเขา เพราะ เพราะว่าสำนักสงฆ์ของกำนันกุ้งอ่ะเขาฟางมากนะคะ เขาก็สร้างหลายๆอย่าง เหมือนเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ คนละเล็กละน้อย คนละนิดละหน่อยก็ยังดี ขอบคุณหัวใจสีส้มค่ะ สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เออ นี่เขากดมันแทนหัวใจเป็นรูปคริสต์มาสรูปเซนตาคลอสเข้าท่านะ สวยดี สวัสดีทั้งหกร้อยกว่าคนนะคะ โอ้ย ก็อีกหลายวันค่ะ ปีใหม่เขาดาวที่ไหนคะ ยังไม่รู้เลยจ้ะ อ๋อ เมื่อคืนน้องนุ่นใส่ชุดใหม่ เสื้อตัวนี้คุณปอซื้อให้นะคะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ ชื่อปอนะ <laughs> เมื่อวานลืมขอโทษที ก็แม่คิดว่ามันต้องเขียวแดงวันคริสต์มาสถูกป่ะ วันนี้มันวันคริสต์มาสไง เราลืมนึกไป ก็ใส่กันมาอีกที่ เดี๋ยวคืนนี้ก็เราก็มาปาร์ตี้กันหลังโรงลิเกอีก ขอบคุณค่ะ ตัวจริงไม่สวยค่ะ หน้าเป็นฝ้าเยอะแยะเลยแม่ ถ้าหน้าสวยแบบในแอปนี่ก็ดีดินะ สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาส สวัสดีค่ะ คุณพิสมัย ว่าไงคะคุณชนก วันที่ห้าจะไปหาแม่น้องนุ่นหน้างานที่ห้าที่ห้าที่ห้าเล่นที่ไหนวะ ค่ะ <sighs> แต่หน้าเป็นฝ้าเยอะตอนเนี้ย ไม่ได้ใช้ครีมเลยพอใช้ก็คันก็เลยหยุดก่อนนะคะ ฝ้ารักษาหายยากใช่ค่ะ บางทีนะแม่รักษามาห้าเดือน ไปโดนแดดวันเดียวเรียบร้อยเลย สิบสองสิบสามไม่ได้ไปค่ะ นูแนทไปนะคะ ไปวันที่สิบสาม เพราะวันที่สิบสองเรามีงานเก่าที่ว่ารับไว้นานแล้วตั้งแต่น้องนุ่นยังไม่ได้อยู่ด้วยอ๋อแต่ป้อไม่ได้มาแล้วค่ะ เขาอยู่คณะ คณะเขางานเยอะ งานมันชนกัน คงคงไม่ได้มาแล้วค่ะ ถ้าจะดูคุณป้อแป้ต้องดูเพจดอกไม้มิ่งเมืองนะคะ แนะนำให้ จ้าได้เลยจ้า ดนตรีแม่ว่างไหมคะ ไม่ว่างค่ะ เมื่อไหร่คะ มีงานตลอดเลยค่ะ ช่วงเนี้ย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เคาะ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 คริสต์มาสกันขึ้นมาเยอะแยะ สวัสดีจ้า คืนนี้ไปดูลิเกกันอีกนะจ๊ะ เหลืออีกห้าคืนช่วยกันไปเยอะๆ แม่เข้าใจแหละว่างานสิบคืนน่ะ จะให้เขามาทุกคืนมันก็ไม่ใช่อะนะ บางคนเขาก็ เอ่อ มีภารกิจบ้าง ลูกเต้าไปโรงเรียนต้องไปทำงานต้องนู่นนี่นั่นนะคะ ตามน้องมาเจ็ดเดือนขอบคุณค่ะ คือ เออ มันสวยแต่ในกล้องอะ ตัวจริงไม่สวย <laughs> จ้า Merry Christmas ก็คริสต์มาสแล้วเดี๋ยวก็ปีใหม่ ก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะจ๊ะ อะไรที่มันไม่ดีทุกๆก็ทิ้งไป ทิ้งไว้ปีนี้ ดำดงวันสุดท้ายค่ะ คืนนี้เล่นเรื่องอะไรคะ ไม่บอก <laughs> เออ สีแดงสวยค่ะ สวัสดีค่ะ ดูหน้าจอทุกคืน จ้า มาเจอกันจ้า อืม ขอบคุณค่ะ ก็ดูกันไปยาวๆนะคะ เจ็ดเดือน แปดเดือน เก้าเดือน ทุกๆเดือนของวันที่ยี่สิบสี่ <coughs> เราก็มาฉลองกัน ครบรอบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ของทุกๆเดือนนะคะ ขอให้อยู่แบบนี้ตลอดไป เมื่อคืนเห็นเดิน <laughs> อืม ดูไปหลับไปตื่นมาจบพอดี <laughs> ธรรมดาค่ะ อยู่ต่างจังหวัด จ๊าบมาก งานสงกรานต์ อ๋อจ้ะ อ่ะ เนี่ย ใครบอกว่าให้ระบบถูกไลค์ อะไรเนี่ย โดนปิ โดนเตือนอีกแล้วค่ะ อืม เดี๋ยวแม่ลงก่อน เขาเตือนอีกแล้ว